อ่ะบางคนเล่นเกมไพ่เกมแบบ slot machine แบบกดกดเองอ่ะเอาง่ายๆเหมือนกับเราเข้าแอปอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เล่นแต่ว่าเราก็ไม่ไปเล่นเว็บพนันทั้งๆที่มันเป็นกลไกเหมือนกันเพราะว่ามันมีบางเส้นที่เราเรารู้
ใช่ เราไม่ข้าม เรื่อง
อยากเปิดประเด็นต่ออ่ะขอประเด็นนี้ได้ไหม
อา เปิดประเด็นต่อ ประเด็นว่า
ขอประเด็นเนี้ยคือเราพูดมาทุกๆ อี พี เลยก่อนหน้านี้เราบอกว่าเกมอ่ะส่งผลอ่ะ gamification เลยแหละเกมเกมซะด้วย
อาๆ
อ่ะ
ๆ อืม
ส่งผลต่อการจูงใจพฤติกรรมคนได้
ใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้โทษเกมไม่ได้อ่ะพี่อ่ะขอมาเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะบอกว่า
นี่
gamification เนี่ยเราออกแบบมาเพื่อจูงใจให้เกิดพฤติกรรม key activity แบบนี้ต่างๆหรือว่าเกมเนี่ยมันทำให้เราอ่ะต้องทำแบบสิ่งนั้นแล้วเราก็สามารถเอาเอาไป adapt ใช้ในโลกจริงได้เออแล้วอย่างเงี้ยเกมอ่ะส่งผลในเชิงบวกได้แล้วเรื่องในเชิงลบอ่ะในเชิงลบอย่างเงี้ยเราโทษเกมไม่ได้
พี่คิดว่า เกมก็ต้องส่งผลในเชิงลบได้เหมือนกันจริงป่ะถ้าเกิดพี่เราแบบ Gamification ให้คนทำตัวไม่ดีใช่ไหมแล้วได้แต้มได้แบบใน leaderboard คนก็อาจจะทำไม่ดีก็ได้ใช่ไหม
อืม
อ่า
ใช่ครับครับอ่ะผมผมอธิบายแบบนี้ผมคิดว่าเราคุยไปนี้เป็นนิดนึงแล้วก็คือว่านั่นคือสาเหตุที่ทำให้บางทีเราต้องจัดเรตติ้งสำหรับความรุนแรงบางประเภทเพื่อให้เด็กๆไม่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 ต้องสัมผัสมันหรือว่าสัมผัสมันโดยมีผู้ปกครองอยู่ด้วยหนังหลายๆเรื่องมันมีความรุนแรงเนาะแต่เขาต้องการเอ่อพ่อกับแม่หรือผู้ปกครองใช้ความพ่อกับแม่ก็ดูไม่ดีผู้ปกครองอยู่ด้วยเพื่ออธิบายว่าทำไมตัวละครนี้ถึงตัดสินใจแบบนี้หรือคอนซีเอ่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ตัวละครนี้ทำเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นและนี่คือสิ่งที่คนข้างๆเขาจะช่วยได้แต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญอันนึงนะครับเรายกเอ่อเรากำลังมันมันเป็นอันที่เราว่าสมมติว่าเรายกตัวอย่างว่าสิ่งที่ต่างระหว่าง gamification กับเกมเนี่ยก็คือสมมุติว่าเป็นเกมเนี่ยเราให้แต้มสมมติเราให้แต้ม
อืม อืม
x หนึ่งแต้มซึ่งปกติแล้วเกมแบบ
อ่า
Dota เกมแบบ Counter Strike เนาะเมื่อฆ่าใครได้จะได้ one kill นะฆ่าได้เยอะมีแบบโบนัสใช่ไหมแต่ว่า
อ่า อ่า อ่า
คำถามคำถามของเราก็คือว่าเอ่อไอแรงไอสิ่งที่เขาทำในเกมอ่ะมันสร้างแรงจูงใจให้เขาไปไล่ฆ่าคนข้างนอกไปเพราะว่าเกมอ่ะมันทำงานแค่ใน world ของโลกความเป็นเกมใช่ไหม
Magic Circle ที่เราเคยคุยกันในเรื่องตรงนั้น
เราเรายิงคนอื่นเพราะเรารู้ว่ามันเป็นเกมเข้าใจใช่ไหมพี่เราก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรมันมันได้แต่เมื่อแต่การทำให้เขาเห็นชัดซึ่งอันนี้บางทีต้องบอกแบบนี้ผู้คนรอบตัวก็มีส่วนนะที่จะช่วยเขาเห็นว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่เราเล่นกันอยู่ในเกมเหมือนเราเล่นกีฬาเหมือนเราต่อยมวยเราไม่ได้ฆ่ากันใช่ไหมเพราะเรารู้ว่ากติกามันคือแค่นี้แล้วพอเราเอาออกมาปุ๊บมาอยู่ข้างนอกเราก็
อืม เราก็จะไม่เดินไปต่อตีเข่าใส่ใคร
จะไม่ใช้ เพราะมันไม่มี mechanic นี้มันไม่มี mechanic นี้อยู่ในข้างนอกพี่เข้าใจใช่ไหม mechanic มันแยกกัน
อืม
เออดังนั้นการ in out ออกจากเกมคือเรื่องสำคัญ หน้าจอ log in log out หรือการปิดเกมเนี่ยมันมีผลกับพวกเขานะ คือมัน cut สวิตช์โลกนี้ออกจากเขาส่วนหนึ่งนะแต่ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้ในทางกลับกันสิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า gamification ที่ส่งผลให้เขาทำสิ่งนี้นอกเกมต่างหากที่น่ากลัว ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเล่นเกมไม่มีปัญหาจนกระทั่งเว็บพนันแล้ว gamification ในคนเติมเงินเข้าไป
อืมๆ
เอาเงินจริงเข้าไปใช่ไหมเออมันก็จะถามว่าเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นเกมพนันเนี่ยกับเว็บพนันเนี่ยและเออเขาเรียกแรงจูงใจเดียวกันถูกปะถูกใช่ไหมพี่
ๆ ๆ แต่พอมี Gamification ก็เติมเงินกันมันขึ้น
แรงจูงใจเดียวกัน
อือฮึ
คือต้องบอกแบบนี้เล่นเกมก็ได้ได้เงินเงินในเกม
อืม
เล่นเกมในความเป็นเล่นเว็บพนันในความเป็นจริงก็ได้เงินจริงๆคำถามคือแล้วทำไมถ้ามันเหมือนกันน่ะทำไมเขาไม่เล่นเกมในนี้เพราะจริงๆแล้วแรงจูงใจมันไม่ได้เป็นเรื่องความอยากได้เงินใช่ไหมหมายถึงว่าไม่ได้เป็นเรื่องการได้เงินแต่แรงจูงใจมันคือเงินจริงๆพอพอพอเข้าใจไหมพี่แรงจูงใจไม่ใช่เป็นเรื่องชนะแล้วได้เงินกลับมาแรงจูงใจมันคือของจริงมันได้เงินดังนั้น
อืมๆ อา
ไม่ได้อยากชนะ
สิ่งที่เขาอยากได้
อยากได้เงิน อืม
อยากได้เงินดังนั้นการก่ออาชญากรรมบางอย่างไม่ได้หมายความว่าเขาเลียนแบบแรงจูงใจในเกมหรือเลียนแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนะเพราะว่าเขาไม่ได้อยากได้สิ่งนั้น
อา เพราะเขามีแรงจูงใจนั้นอยู่แล้ว
เออ
แต่บอกอะไรจะบอกเขาก็จะกลับไปอันเดิมคือเขามีแรงจูงใจนั้นอยู่แล้ว
อ่าใช่อันหนึ่งใช่
เพราะต่อให้เป็นพี่พี่ก็ไม่ไปเล่นเว็บพนันออนไลน์เพราะไม่ใช่แรงจูงใจของพี่
ถูก
เพราะว่ามันมีเรามีมันเป็นอันหนึ่งในหัวคือพี่ไม่ชอบเล่นพนันอะไรแบบนี้นะพี่ก็เลยไม่ไปเล่นพนันออนไลน์แต่คนที่มีแนวชอบเล่นเขาก็เลยเข้าไปเล่นเลย Gamification ก็จูงใจพฤติกรรมที่มันน่าสนุกแต่ถ้าเกิดพฤติกรรมนั้นมันเริ่มข้ามเส้นศีลธรรมหรือข้ามเส้นอะไรบางอย่างไปคนก็จะยั้งคิดได้ว่าฉันก็ไม่อยากทำพฤติกรรมนี้ตั้งแต่แรก
ใช่
ส่วนบางบางคน
ซึ่งนั่นแหละเป็นที่
อ่า บางคนเล่นเกมพนันแบบว่าเล่นเกมแบบพวกแบบเกมไพ่เกมแบบ Slot Machine แบบกดกดเองอะเอาง่ายๆเหมือนกับเราเข้าแอปอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าพวกแบบ super app อะก็จะมีแบบเกมเล็กๆน้อยๆให้เราแบบลุ้นรางวัลอะไรเงี้ยเราก็เล่นแต่ว่าเราก็ไม่ไปเล่นเว็บพนันทั้งๆที่มันเป็นกลไกเหมือนกันเพราะว่ามันมีบางเส้นที่เราเรารู้
จริงๆใช่ เราไม่ข้าม
ว่าและอีกอย่างหนึ่งคือมันอาจจะไม่ใช่คะแนนแรงจูงใจจริงๆอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเกมแต่มันคือเรื่องเรื่องเงินเรื่องจริงๆอ่ะเขาไปเล่นเกมพนันจริงๆเพราะว่าเขาต้องการเงินนั่นแหละแล้วเครื่องมืออย่าง
ใช่ เรื่องเงิน
อืม
เงี้ยมันดันเป็นในรูปแบบของเป็นเกมหรือจริงๆแล้วถ้าง่ายๆไม่ต้องเป็นเกมก็ได้เป็นแบบเขาเรียกไงเป็นเป็นผ่อนเป็นแบบว่าระบบเงินสินเชื่อพิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เกมนะแต่มันก็ไปได้เหมือนกันเพราะว่าเขามีแรงความต้องการด้านนั้นอยู่แล้ว
อ่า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 
ใช่ใช่ดังดังนั้นมันถึงต้องดังนั้นมันถึงต้องแยกที่ผมพยายามย้ำว่าเกมอาจจะมีผลต่อความรุนแรงเพราะว่ามันมันสื่อมันมีเดียมันมีผลต่อความรุนแรงแต่มันแยกออกจากการก่ออาชญากรรมซึ่งมันมีซับซ้อนกว่านั้นเช่นเดียวกับสมมติว่าพี่เอพูดถึงเกม
อืม อ่า
อาจจะมีแรงอาจจะส่งผลถูกแล้วทำ wish list นะเกมหรือเกม
อืม
wish list เราส่งผลเกมเนี่ยส่งผลให้คนเนี่ยรู้สึกอยากออมเงินจังเลยฮู้ชีวิตอยากออมเงินชีวิตอยากจะจัดการการเงิน
อืมอืมอืม
ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจริงเขาจะจัดการได้นะเขาอาจจะต้องมีเขาอาจจะล้มเหลวทางการเงินก็ได้เพราะว่ามันมี condition อื่นจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม condition อีกเยอะ ใช่ไหมจะมี condition อีกเยอะ แต่อย่างนี้เขาก็ได้เรียนรู้ตรงนี้ไปแล้ว
อ่าใช่
เอ๊ะอะถ้าถ้าในมุมของเกมเพื่อการเรียนรู้ที่บอกว่าเฮ้ยเกมมันสร้างพฤติกรรมได้มันสร้างจิตสำนึกได้มันสร้างให้ความรู้ได้ใช่เกมเกมเอ็กมองว่าเกมมาสร้างสร้างได้แต่มันในเชิงของการเชื่อมโยงการเกิด awareness การรับรู้
อืม
เพราะว่านี่คือโลกของเกม setting ของเกมซึ่งในมันต้องแบบขีดขั้นให้ชัดเจนก่อนนี่คือเกมทุกคนก็รู้ว่าเกมมันคือโลกสมมุติบางอย่างมันอาจจะทำได้ไม่ได้มันไม่เหมือนโลกจริงแน่ๆมันมีแค่การจำลองบางอย่างแต่ว่าเนี่ยคือ
อืม
ถ้า
อืม
เป็นนั่นคือสิ่งที่เป็นอิสระที่ทำให้คุณทำอะไรก็ได้ไงแต่พอเราโลกอิสระแบบนี้แล้วเรามีเวลาในการ explore หรือบางอย่างมันถูกยื่นมาเราเล่น SimCity อย่างเงี้ยเราสร้างเมืองได้ต่างๆเราแต่ว่าในโลกจริงอ่ะเราไปสร้างเมืองนั้นไม่ได้แต่เราได้ explore ความคิดในเชิงแบบการจัดสรรเมืองที่ดีจะเป็นยังไงแล้วเราก็ได้สังเกตเห็นว่าอ๋อจริงเมืองแบบเนี้ยรถจะไม่ติดอ๋อเมืองแบบเนี้ยมันดูแลกันง่ายอยู่ใกล้ๆโรงเรียนแล้วมันเป็นอย่างนี้เราก็ได้ explore creativity แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะจูงใจให้เราไปทุบบ้านแล้วไปเปลี่ยนไม่ใช่อันนี้แต่ว่า
สร้างถนนใหม่ไปทำวางท่อประปาอะไรอย่างเงี้ยไหม
ที่ที่จริง
เออแต่แต่นั่นคือมันมันแค่เห็นไงไม่ได้แปลว่ามันจะ
อืม ผม
มันสร้าง attitude ได้แต่โลกจริงก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะอ่ะโซโบเมื่อกี้ว่าไง
ผมผมจะบอกว่าที่มันน่าตลกมากๆก็คือว่าเราเชื่อมากเลยว่าเกมเปลี่ยนมนุษย์ได้แบบแบบเล่นนี้มันเปลี่ยนเลยใช่ไหมจริงๆแล้วในกระบวนการใช้เกมเพื่อสร้างการเรียนรู้อะมันต้องใช้พลังมากเลยนะพี่ตังหมายถึงว่า
อืม
เล่นเสร็จต้องมาชวนคุยถอดบทเรียนต้องมาตั้งคำถามต้องเล่นซ้ำชวนคุยเพิ่มสรุปการเรียนรู้พาเชื่อมเรื่องนั้นเรื่องนี้มันทำเยอะมากเลยนะกว่าที่คนคนนึงจะแบบใช้ experience จากเกมหรือจากเกมอะแล้วเอาไปใช้ได้จริงๆอะมันมัน
และเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาจริงๆใช่ไหม
เราแทบจะต้อง พลังเวลาไปเยอะมากเลยนะแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าไม่อะเล่นแล้วเป็นเลยถ้ามันง่ายแบบนั้นนะผมว่าตอนนี้เรามีเศรษฐีเต็มเมืองเลยตอนเด็กๆเราเล่นเกมเศรษฐีกันเยอะเขามีเศรษฐี <laughs> เต็มไปหมดเลยไปแล้วอ่ะใช่ไหมทำไมทุกคนยังไม่เป็นเศรษฐีเลยในเมื่อเราเล่นเกมเศรษฐีตั้งแต่เด็กเลยนะ
ใช่ เฮ้ยไม่แน่เศรษฐีบางคนอาจจะเล่นเกมเศรษฐีเยอะก็ได้นี่นี่มีครับ
อ๋อ
แต่ไม่ใช่หรอก